คลิปนี้เป็นคลิปรองสุดท้ายนะคะ เราจะพากันถักเก็บคอเสื้อค่ะ ความสูงตามชอบเลยนะ พี่เมย์ถักสูงขึ้นมาทั้งหมด10แถว ลายจะเป็นลายเดียวกันกับเก็บชายเสื้อแล้วก็ริมแขนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF162 EP นี้เป็น EP 11 เสื้อนิตติ้งถักจากคอขยายลายนะคะ ข้อมูลใน EP ที่ 11 นี้นะ เราจะเก็บคอเสื้อ คอเสื้อตอนที่เราเริ่มต้นถักเสื้อตัวนี้นะ เราจะดามด้วยไหมที่เป็นไหมสีดำนะคะ จุดที่เริ่มต้นมันจะอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ถักวน แล้วก็มาจบ เราเหลือหางไว้ทั้งคู่ เราปลดหางฝั่งทางด้านจบนะคะ แล้วถอย ตอนช่วงที่ถอย เราก็ใช้ตัวไม้นิดกับเคเบิลค่ะ เก็บห่วงขึ้นมา ทีนี้เวลาถอยมันจะถอยแบบนี้ วิธีนี้ใช้ได้กับกรณีที่เราเริ่มต้นป้อนห่วงโดยที่ใช้เข็มโครเชต์นะ ดูตอนถอยนะคะ ตอนถอยเนี่ยเอาไม้นิดแทงที่ห่วงค่ะ แล้วดึงตัวเส้นดำออกได้เลย มันจะดึงยากนิดนึงเพราะว่าไหมเรามันเป็นไหมขน ไหมขนจากโมแฮนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีห่วงอยู่ ตัวนี้เป็นแนวโซ่ที่เราถักไว้ เอาไม้นิดย้อนแล้วปลด แทงเฉพาะตัวที่เป็นไหมสีโอรสค่ะ แล้วปลดสีดำออก เราไม่ควรปลดสีดำแล้วเก็บห่วงนะคะ เพราะว่าห่วงมันอาจจะหลุดได้ ใช้วิธีนี้ ห่วงทุกห่วงที่เป็นสีส้มมันจะเข้าไปอยู่ในไม้นิด ไม้นิดอย่าลืมเปลี่ยนเป็นไม้นิดเบอร์เล็กนะ พี่เมย์ใช้3มิลนะคะ 3.0 มิล ตัวเสื้อมันใช้4มิลค่ะ คอเสื้อมันจะกระชับกว่า วิธีเก็บแบบนี้ เก็บง่ายนะคะ แล้วก็ปลดไอ้ไหมดามง่ายด้วย ตอนที่เราเริ่มเราจะใช้เข็มโครเชต์นะคะ ป้อน ย้อนกลับไปดูได้ที่คลิปเริ่มต้นเลยนะ EP 1 นะคะ EP 11 นะคะ จะเป็น EP รองสุดท้ายของเสื้อตัวนี้แล้ว เสื้อตัวนี้จะมีทั้งหมด 12 EP นะคะ แนะนำให้ค่อยๆดูข้อมูลแล้วทำตามค่ะ คุณจะสามารถถักเสื้อนิตติ้งตัวนี้ได้เลย คลิปที่พี่เมย์ทำเนี่ยเป็นคลิปตัดต่อนะ ตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อนค่ะ เราถอยมาเรื่อยๆ ถอยก็แทงย้อนมาแบบนี้ เนี่ยอันนี้หลุด อย่าให้ห่วงหลุดนะคะ จำนวนห่วงที่ เราปลดออกมาตรงนี้มันต้องเป็นเลขคู่นะ ตอนที่เริ่มพี่เมย์เริ่ม108นะคะ108ห่วง เราจะใช้108ห่วงเป็นฐานในการถักคอเสื้อ คอเสื้อก็จะเป็นลายลูกฟูกค่ะลูกฟูก1x1 ถักเหมือนกับแขนเสื้อกับขอบ ชายเสื้อ ลายเดียวกันแต่ความสูง เดี๋ยวเราลองถักดูก่อน ความสูงอาจจะเท่ากับ ชายเสื้อนะคะหรืออาจจะน้อยกว่าก็ได้อันนี้แล้วแต่เรา นะคะมันจะปลดมาเรื่อยๆจนมาถึงจุดที่เริ่มต้น ทุกห่วงเข้าไปอยู่ ห่วงสุดท้ายนะคะตรงนี้ อันนี้ห่วงสุดท้าย แล้วเราก็ถอดไอ้สีดำออกไปเลย พอถอดไหมดำสีดำเสร็จแล้วนะ เราก็ต่อไหม วิธีต่อไหมนะคะ พี่เมย์ก็จะเอาโมแฮต่อกับโมแฮ แล้วก็ไหมที่เป็นไหม summer ต่อกับไหม summer ต่อธรรมดาค่ะ อย่าให้ห่วงหลุด เราย้ายห่วงนะ ย้ายห่วงไปจนถึงจุดเริ่มต้นเพราะว่าตอนที่เราเริ่มต้นถักคอเสื้อเนี่ย เรามีการเบี่ยงหลบ ถ้ามันบิดอยู่เราก็พลิกกลับนะคะ แบบนี้ หมุนกลับมา เวลาถักเราต้องถักจากด้านโชว์งานนะอย่าถักด้านผิดเข้ามานะคะ แล้วเราจะใช้ Magic Loop ทีนี้เวลาเราถักคอเสื้อเราลูปด้านเดียวก็ได้นะคะอันนี้พี่เมย์ลูปด้านเดียว เราใช้เคเบิลเส้นยาวหรือถ้าใครไม่อยากลูปก็ใช้เคเบิลเส้นสั้นได้ จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น เราจะถักลายลูกฟูกเล็กค่ะ ลูกฟูกเล็ก1x1 เวลาถักก็เริ่มจากลายนิดก่อน ลายนิดใช้ห่วง ข้างหลัง ลาย purl ใช้ห่วงข้างหน้า knit ใช้ห่วงหลัง purl ใช้ห่วงหน้า ถ้าห่วงมันบิดก็ บิดกลับก่อนนะคะ ปมนี้เป็นปมที่เราต่อไหม บังคับให้มันอยู่ข้างหลัง บังคับปมให้อยู่ข้างหลังไม่ให้มันโผล่ออกมานะ พี่เมย์บังคับปมให้มันอยู่ข้างหลัง ไม่ให้มันหลุดออกมาโชว์ด้านหน้า จุดที่ต่อไหมก็จะถูกซ่อนอยู่ข้างหลัง ถักวนรอบ ถ้าเราเริ่มตรงนี้ด้วยลาย knit ตอนที่จบมันต้องจบห่วงสุดท้ายด้วยลาย purl ห่วง knit แทงข้างหลังนะคะ ห่วง purl แทงข้างหน้า purl แทงข้างหน้าปกติ ห่วง knit แทงข้างหลัง ลายเดียวกันกับแขนเสื้อกับชายเสื้อค่ะ ลายที่เราใช้ถักตรงคอเสื้อนะคะ จะเป็นการถัก knit one purl one นะคะ ลาย knit เราจะถักจากห่วงด้านหลัง ลาย purl ถักจากห่วงด้านหน้า จำนวนตรงนี้นะ นับตรงที่เป็นลาย knit ค่ะ สูงขึ้นไปทั้งหมด10แถว ความสูงตามชอบนะคะ แล้วงานมันจะวนกลับมาถึงตรงจุดที่เราเริ่มต้น เวลาเราเผื่อไหม ให้ใช้ไหมตัวนี้ค่ะ วน รอบตัวนี้3ครั้งนะคะ รอบเป็นวงกลม ใช้เข็มปัก cross stitch ในการเก็บ ก่อนจะเก็บนะคะ ตรงจุดเริ่มต้น ตอนนี้ไหมมันจะอยู่ด้าน purl เราจะต้องเอาไหมจากด้าน purl มาอยู่ด้าน knit แทงจากขวามาซ้ายนะคะ พอมันมาอยู่ด้าน knit เสร็จแล้วนะ ปัดลงไป อันนี้เรายังไม่ได้ปลดนะคะ ทำแบบนี้เพื่อดึงตัวนี้ให้มันกระชับเข้ามา แล้วหัวแม่นิดมันจะใช้แค่ด้านซ้าย ทีนี้เรามาดูวิธีปลด ลาย knit จะคู่กับลาย knit ลาย purl จะคู่กับลาย purl ปลด knit นะคะ knit ปลดจากซ้ายไปขวาแล้วหมุน แทงขึ้น knit คู่ knit ดึงไม่ต้องตึงมากนะคะ แล้วก็ตอนที่ช่วงทำตอนแรกอะ ระวังมันจะไปพันใส่ไม้เดิม อันนี้ห่วง knit ห่วง purl ห่วง purl เข้าจากขวาไปซ้ายนะคะ ปลดออก แล้วข้ามห่วง knit มา แล้วดันลง อันนี้ purl ต่อไปห่วง knit Knit คู่ knit ต่อไป purl คู่กับ purl ตอนที่ปลดห่วง purl ไหมจะไปข้างหลัง ต่อไป knit คู่กับ knit purl คู่กับ purl ปลดไปแบบนี้วนรอบ เดี๋ยวมาดูตอนที่เชื่อมต่อ knit คู่ knit นะคะ knit แทงขึ้น ปลดทีละคู่ purl ค่ะ คู่กับ purl ปลด knit คู่กับ knit ปลดไปเรื่อยๆค่ะ ลายก็จะเป็นแบบนี้ เราจะปลด1คูณ1มาเรื่อยๆนะคะ ทีละคู่ จนห่วงหมดออกไปจากตัวแม่นิดค่ะ อันนี้ลาย purl ไปลาย knit purl คู่กับ purl แล้วมันจะเหลืออยู่2ห่วงนะคะ2ห่วง ห่วงนี้เป็นห่วง knit มันจะต้องมาคู่กับห่วง knit ตอนเริ่มต้น knit คู่กับ knit ห่วงนี้ ห่วงแรก จบห่วง purl นะคะ ห่วง purl คู่กับห่วง purl ด้านหลัง แล้วลายมันจะเชื่อมต่อกัน พอลายมันเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็พลิกด้านใน ซ่อนปลายไหมค่ะ ตรงไหนที่มีเศษไหมนะคะ วนกลับไปเก็บให้หมด ตอนดึงนะใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ก่อน ค่อยๆดึงลงมา วิธีล็อก เอาหัวเข็มดันขึ้นมาแล้วพันค่ะ นิ้วโป้งกดไว้แล้วดึง ซ่อนปลาย ตรงนี้ที่เป็นเศษไหมนะคะ เราจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะ ตรงนี้นะ แล้วเราก็วนกลับไปดูจุดที่มันเป็นรอยต่อทั้งหมด เรามาดูคอเสื้อค่ะ คอเสื้อจะเป็นลายลูกฟูกนะคะ ความสูงถัก10แถว เราจะได้คอเสื้อออกมาเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะยืดหยุ่นนะคะ มันสามารถยืดออกมาได้ EP ต่อไปนะคะ จะเอาเสื้อตัวนี้ขึ้นหุ่นให้ชมค่ะ แล้วก็สรุปตัวขนาดหลังจากที่เราถักเสร็จแล้ว เสื้อตัวนี้นะคะ คอด้านหน้ากับคอด้านหลังมันจะสูงเท่ากันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ถักหนุนด้านหลัง ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลยนะคะ พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ คุณสามารถตามไปดูได้ ถ้าดูคลิปนี้ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอนะคะคำอธิบายจะโชว์ออกมา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade และใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ค่ะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปที่พี่เมย์พาถัก พบกันคลิปต่อไปนะคะ ที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ